นี่คือสรุปเรื่องราวของ Ondas Holdings ครับ กับภารกิจที่เขากำลังจะสร้างกองทัพโดรนและหุ่นยนต์สำหรับโลกอนาคต คือตอนเนี้ย Ondas เขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า System of Systems นะครับ เพื่อรับมือกับสงครามในยุคใหม่ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่แค่การขายโดรนตัวเดียว แต่มันคือการสร้างทีมเทคโนโลยีแบบครบวงจรเลย มีทั้งโดรน หุ่นยนต์ แล้วก็เครือข่ายสื่อสารที่ทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ประเด็นแรกเลย กลยุทธ์ของเขาคือการสร้างทีมที่สมบูรณ์แบบครับ คือ Ondas เนี่ยไม่ได้ทำทุกอย่างคนเดียว แต่ไปดึง partner เก่งๆ เข้ามาช่วย อย่างเช่น Roboteam ที่ทำเรื่องหุ่นยนต์ภาคพื้น หรือ Sentrycs ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ เพื่อให้ทีมมันครบเครื่องจริง ๆ แล้วถามว่าเขาจะทำให้มันเป็นจริงได้ยังไง ปี 2025 เนี่ยแหละครับ Ondas เดินเกมใหญ่เลย เขาเข้าซื้อ Roboteam เพื่อเสริมแกร่งด้านหุ่นยนต์ทหาร ดึงเซ็นเซอร์ AI จาก iFlight เข้ามาช่วยตรวจจับภัยคุกคาม และที่สำคัญเลยนะ คือไปจับมือกับ Rift เพื่อลุยตลาดโดรนจู่โจม Wasp ในอเมริกา ตั้งเป้าผลิตเดือนละ 20,000 ลำเลยทีเดียว และภาพใหญ่ของเรื่องนี้คืออะไร ก็คือเขากำลังสร้างแพลตฟอร์มสงครามยุคใหม่ ที่พร้อมจะรับมือกับภัยคุกคามอย่างฝูงโดรนได้นั่นเอง แล้วกลยุทธ์นี้มัน work ไหม โอ้โห ตัวเลขมันบอกชัดเลยครับ ไตรมาส 3 ปี 2025 เนี่ย รายได้พุ่งไปทำสถิติใหม่ที่ 10.1 ล้านดอลลาร์ ที่สำคัญคือมันโตขึ้นกว่า 6 เท่า เทียบกับปีก่อนหน้านะครับ นี่มันไม่ใช่แค่โตธรรมดาละ สรุปง่ายๆเลยก็คือ Ondas กำลังเปลี่ยนตัวเองจากบริษัทที่ทำเรื่องโดรน ไปสู่การเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มสงครามอัตโนมัติแบบเต็มตัวแล้วครับ